ตามการเมืองนะแต่ผมไม่เคยได้ยินเนี่ยก็แสดงว่าคนเขาไม่ออกข่าวข่าวนี้ไหม
ไม่ใช่คือ
ไม่ไม่
นี่เขาเขา
และไอ้นามสกุลโทษนิดหนึ่งไอ้นามสกุลไกรฤกษ์เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจนะมีคนชื่อจุติมีอะไรต่างๆอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นะ
คือกลุ่ม ที่แกเลิกอ่า
อ่าก็คือขนาดประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่เอามันเข้าพรรคเลยอ่ะพี่ แล้วเดี๋ยวอย่างพอมันบอกว่ามันจะไปชุมนุมที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมวันนี้น้องมาแดงก็ไปเล่นฟิตเนสอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะคุณพี่ค่ะลานปกติลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาจะเปิดก็จะเปิดเลยใช่ไหมคะคือพี่อันนี้แทบจะไม่เหลือให้คนเข้าห้างเลยอ่ะแล้วก็เอาป้ายมาติดว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะไม่ไม่สนับสนุนการกิจกรรมทางการเมืองเพราะว่าพวกคุณเข้าไปเนี่ยนะ
อ่า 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 ไม่สนับสนุน เออทุกรูปแบบอืม
มันเถื่อนนะพี่
ใช่ถอยเถื่อนสถุน
ถอยเถื่อนสถุน
อืม
อืม
นะแล้วก็วันนี้ในสภาเนี่ย
ครับ
คือถ้าฟังวันนี้นะตอนไม่รู้ทนฟังได้ไง
พี่ทนฟังไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่ผมผมฟังเป็นบางครั้งอ่ะแต่ว่าพอถึงนายสาธิตวงศ์หนองเตยขึ้นมานี่ผมปิดเลยนะผมหมั่นไส้ผมรำคาญ
นั่นแหละสาธิตนั่นแหละเราพูดถึงสาธิตนั่นแหละเตี้ยเนี่ยสงสัยมันแค้น
เออไอ้ เตี้ยก็เตี้ยแม่งพูดยังพูด
สงสัยมันแค้นในวันวันที่บอก
เหมือนไงไม่
สิบให้เวลาสิบนาทีเปิดสภานะ
สังเว
จะเข้าไปนะวันนี้เอาเลย
ช
ยิ่งนัก
สังเวชสมเพช
ยิ่งนักเดินทาง
เออ
ไปไหนเอาท่านก็ไปมีภารกิจเยอะแยะแต่ไม่หมดนี่นะครับ
ที่ที่ไปนะ
เออ
มินายสมพงษ์
อืม
นะไอเตี้ยหนองเตย
มามากันเป็นขโยง
อ่า
มันขยโยงเลย
ตอนที่ก่อนหน้าไม่พูดเออ
บอกว่าไปเที่ยว นะไปไปไปช้อปปิ้ง
อ๋อ
เออ
คือพยายามพูดตรงนี้ซึ่งแน่นอนนะวันนี้นี่มี
บ้า มันพูดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
มีการถ่ายทอด วันนี้มีการถ่ายทอดทางช่องสิบเอ็ด
อืม
อืม
แต่ขอโทษทีไม่มีใครเปิด <laughs> เข้าใจไหม นะ
คือคือเขาจะเปิดเนี่ยนะเมื่อเขารู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
มันมี
เออมัน
ใช่
มันมี
มี something
อ่า
คือพี่คือสมัยก่อนเราดูการอภิปรายเนี่ยเราจะต้องดูว่าคุณเนี่ยมีหลักฐานมีสาระ
คือเรา ฮ่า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 
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวนี้วันนั้นวันนั้นผมทนฟังคือพี่วันกลับมาจากพัทยากลับมาพร้อมพี่เขาเนี่ยอุ้ยก็เปิดนะพี่นะเออมันตอนแรกมันก็พอฟังเออไอ้นี่วินัยสมพงษ์เนี่ยมันก็พอฟังพอมันจะเป็นเป็นแบบ
ไม่มี เป็นผู้เป็นคนบ้างใช่ไหม
พอพอเป็นผู้เป็นคนบ้างพอพอพอพ
แต่ตอนจบ
อไม่ โอ้โหพี่ต้องโกงผมเกลียดการโกงกินผมไม่ชอบอย่างงู้เจ้ารัฐบาลอ่านี่ตกลงสมพงษ์วินัยสมพงษ์ตอนที่เขางาบไปโครงการในตู้น้ำหยอดเหรียญสองแสนสี่หมื่นบาทเนี่ยนะตู้น้ำมันลุงพายตู้ละแปดหมื่นบาทเนี่ยวินัยสมพงษ์เอาหัวมุดอยู่ในรูตรงไหนล่ะถึงไม่รู้
เขาไม่รู้อ่ะคือ
ไม่หรอกครับเข้าไปพรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นอย่างนี้นะ
เขาเล่นอ่ะ
มันเป็นกลายเป็นที่คือมันกลายเป็นว่าเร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 าทนฟังไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยจะชอบไม่ชอบเราก็ยังฟังเพราะว่ายังมันหนึ่งมีสาระ
รำคาญ เออ เออ
สอง
อืม
มีความสุภาพเรียบร้อยสมกับเป็นรัฐสภา
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้คือคือมันมันมันเป็นเรื่องที่แปลกกันนะว่า ผมไม่เข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่หมดจริงๆนะ
อืม
คือจากเดิมเนี่ยเขาเป็นเจ้าหลักการ
ครับ
แล้วก็กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย
อ่าแล้วก็พยายามพยายามวางฟอร์มว่าผู้ดีผู้ดี
เออ
ถูกไหม
มีสมองสยานแสดงตัวว่า
ในชวน อ่าใช่
เออ
มีสมอง
พยายามมีสมองมีกลืนมีนู่นมีนี่
เออ
แต่ พอมาถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
เฮ้ย ตำหนิยิ่งลักษณ์เนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมอย่างเมื่อสักครู่นี้ออก
อืม
เสื้อผ้าหน้าผม
ฮะ
แล้วพอเสร็จยิ่งลักษณ์ไม่สนใจ
อืม
อ่า
ก็แนะกันแหน
คือพี่คือพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ยิ่งต่ำยิ่งสถุนเท่าไหร่
อืม อืม ใช่
ยิ่งได้รับการยอมรับจาก
จากใคร
จากคณะบริหารของพรรคมากเท่านั้น
ผมได้ยินมาอย่างนี้จริงๆผมได้ยินมาอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมนะว่าถ้าหาว่าใครสถุนถอยเถื่อนสถุนได้มาก
ก็จริงอะนะ ฮะ
ถึงใจผู้บริหารพรรคเนี่ย
ได้ดี
ส่งลงเลือกตั้ง
จะเป็นปาร์ตี้
เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับต้นๆนะครับแล้วก็จะมีแคนดิเดตในการที่จะได้ขึ้นมา
ครับ อืม
เป็นในอย่างน้อยเนี่ยผู้ช่วยสสเอ้ยผู้ช่วยรัฐมนตรี
ไม่พี่คือ ไม่ก็พี่ก็ดูอย่างมันเนี่ยพี่คือไอ้เรื่องไอ้พื้นที่ประจวบอำเภอกุยบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์แท้ๆขนาดไอ้องค์การบริหารส่วนจังหวัดประชาชนในจังหวัดเขาซึ่งเป็นฐานคะแนนเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม เออ ใช่ ใช่ พอ เออ เออ
ยังออกมาด่านางมัลลี่นางมัลลิกาเลยพี่ก็คิดดูแล้วกันว่าแทนที่มันจะได้คะแนนเสียง
อืม
มันกลับเสียคะแนนเสียงจากพื้นที่ของมันเองคนด่ามันน่ะ
ไม่ต้องไปคิดถึงหรอก แต่คราวนี้ไอ้ตรงนี้เราเราเราไม่อยากจะคุยถึงเรื่องแต่ละเรื่องนะเพราะว่าเรื่องแต่เรื่องมัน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 น่าจะช้ำแล้วนะ
มันถอย พี่คือมันถอยคือ
คือมันมันช้ำแล้วแล้ววันนี้นี่ผมได้ยินคุณคุณหนูริ่ง
เออ
คือคือไม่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 ได้ยินพี่หนูริ่งหรอกได้ยินพี่สมานสิงห์สมานอะไรนะ
ฮะฮะ สมานเลิศวงศ์รัตน์
อ่าพี่สมานเลิศบุรัตน์นะจัดรายการอยู่เนี่ย
อืม
มาบอกว่าได้คุยกับหนูริ่ง
อืม
นะครับบอกว่าหนูริ่งนะอธิเล่าให้ฟังว่า ในวันหนึ่งเนี่ยไปคุยกับพระเอิญได้นั่งกินข้าวร่วมกับโต๊ะกับเอ่ออมรา
อืม
นะฮะ
พี่หนูหลิงขาเดี๋ยวก่อน
ถามเออ
พี่หนูหลิงทนนั่งไปได้ยังไงคะ คือกินข้าวห้อง
ป่ามารยาท
คือกินข้าวห้องเดียวกันเนี่ยยังพอโอเคเพราะว่าน้องแมลงเคยไปกินข้าว
เออ นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกัน
โต๊ะเดียวกันนี่
อ่าแล้วก็คุยถาม
อืมอืม
นะถามถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรายงานนั้นแหละ
อืม
แกเออนะ
ฮะ
แกเออจนหนูริ่งบอกว่า คุณอมราเนี่ยน่าจะยุติได้แล้วน่าจะเลิกได้แล้วคือสมองนี่ไม่รับแหละ แล้วมันทำให้เราเห็นหลายๆอย่างคนในองค์กรพวกนี้แหละมาแต่ละคนนี่ประหลาดเนี่ยอย่างอมรานี่การที่มานี่ก็อันดับสาม
อ๋อ ไม่พี่คือกะ
แปดเสียง
คือการเขา
เออ
ชนะยี่สิบสี่เสียงอย่างเงี้ย
ได้เป็น
แล้วก็ตัวเองได้สามคะแนน
ใช่
เออสามแปด
สามคะแนน
ได้เป็นคณบดีนะบ๊วย
เออ
คือได้ตำแหน่งที่ตำแหน่งโหลไม่รู้คะแนนอาจจะจำผิดแหละพี่แต่ว่า
เออ
ได้แปดนะ
แต่ว่าคะแนน
มันหนึ่งยี่แปด
แต่ว่าคือศาสตราจารย์ด็
เออ อืม
เออ
อกเตอร์อะไรนะพี่นะ ผู้มาผู้
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
ผู้บัญชาการโรงเรียนโรงเรียน
เออ
อ๋อไม่ใช่ด็อก
วชิราวุธเนี่ย
อ๋อชัยนันท์
เตอร์ชัยอนันต์จากนั้นปริญญา
ชัยอนันต์สมุทวานิชบอ
เออ
โท
กว่า
ประธานเองไม่ใช่เหรอ
ให้ลองของแปลกและเป็นยังไงล่ะคะหน้าตาก็แปลกและเธอ
แปลกเลย และที่ที่สำคัญนะฮะชัดเจน
คืออาจารย์ชัยนันท์แกชอบของแปลกอ่ะ
อ๋อ
<laughs> สอนอะไรแปลกๆนี่แกชอบ
คือ คือพอเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย
อ่า
ความร่วมมือของ ต่างฝ่ายในคณะเนี่ย
อืมอืม
แทบไม่มีเลย
มั่วฮะ
คณะ รัฐศาสตร์จุฬาในยุคของอมราเนี่ยตกต่ำที่สุด
ใช่
ก็ขนาดพี่คือขนาดขนาดออก
ไม่เขาทะเลาะกับใครรู้ไหมเขาทะเลาะกับสมาคมนิสิตเก่า
ทะเลาะ
อ่า
รัฐศาสตร์จุฬา
อ่าฮะ
อ่า
ฮะ
อ่าซึ่งสมาคมเนี่ยนะฮะเขาไม่เห็นด้วยกับหลายเรื่องที่นางอมราท
ครับ อืมอืม
อ่า
ำทะเลาะกับใครไม่ทะเลาะสมาคมนิสิตเก่าเขาไม่เห็นด้วยเขาต่อต้านนะ
อืมครับ
นี่คือนี่คือนี่คือมีข้อมูลอยู่นะฮะผมไม่ได้พูดอ้างๆ
อ๋อใช่แล้วก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งให้ใครนะพี่องคมนตรีอ่ะ
นะผมมีพรรคพวกอยู่ เออ เออ
ลาออกจากสมาคมนิสิตเก่าใช่ไหมครับพี่รู้สึกจะเป็นใครอ่ะที่เป็นผู้เป็น
เออ เออ
ใคร เดี๋ยวนะ
ไม่รู้
ที่เป็น เป็นสอบตอ่ะครับพี่
อ๋อพลากร
พลากรสุวรรณรัตน์จำได้ไหมครับพี่ตอน
อ๋อ
ใช่ใช่เขาเด็กรัฐศาสตร์จุฬา
นั้นที่ไอ้ม็อบพันธมิตรจะลาออกจะออกมาชุมนุมเนี่ย
อ่าอ่า
เออ
พลากรมีเรื่องลาออกจากสมาคมศิษย์เก่า
ครับเออ
เออ
คณะรัฐศาสตร์จุฬา
เออ
เออ
เพราะอ้างคือสมาคมพูดตรงๆคือเขาสนับสนุนรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้ง
ใช
อืม
เขาไม่ร่วมกับคณะรัฐศาสตร์มีปัญหากัน
่ ครับ
อืม
นายพลากรนี่ก็ลาออก
พลากรอืม อืม
คือต้องการ
คือสร้างสร้างกระแสสร้างเรื่อง
สร้างกระแสสร้างเรื่อง
ในในช่วงที่ปีก่อนปีสี่เก้าใช่ไหม
คือ
ปีสี่ปีสี่สี่เก้าต้นปีครับพี่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์
สี่ อืมต้นปี คือพยายามเริ่มสร้างกระแสแล้ว
ไม่ ข้อมูลจริงๆเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็เคยคุยกับพรรคพวกนะที่เกี่ยวข้องกับพวกไอ้ไอ้กรรมการสิทธิ์เนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็รู้ว่ามันทำผิด
อืม
อ๋อพี่
มันรู้
อ๋อรู้ตัว
พี่
ไอ้พวกนี้มันรู้แต่มันก็หน้าด้านทำ
อ่า
พี่ขา พี่ผมว่าเพื่อนพี่นี่มองเขาแง่ดีเกินไปนะ
เออ
คือพวกเนี้ยมันเลว
ไม่ไม่ไอ้ตรงนี้นะมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบมันถกเถียงกันอ่ะ
ไม่ที่ผมกำลังจะตอบผู้คุณขนาดนี้คุณถ้าหากว่าหนูดิ่งไปเจอแล้วเขา
อ่า
อืม
เออเขาตอบไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็แสดงว่าคือคนบางคนเนี่ยนะ
อืม
ก็รู้ว่าตัวเองโทษนะเขาทำชั่ว
อ่า
อ่า
นะมันก็พยายามที่จะดื้อด้านทำไป
อ่าทำต่อไป
ครับ
เออแล้วมันก็ไม่มีรู้จะตอบคนอื่นยังไงเพราะมันหาคำตอบไม่ได้นี่จะรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ถูก
อืม
ขนาดที่ขนาดศาลศาลศาลอาญานะค่รับวันที่หกสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ใช อืม อืม อืม
มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วในกรณีวิสามัญฆาตกรรม
เออ
สิบหกศพในวัดปทุมวนาราม
ครับ
อืม
คณะกรรมการซึ่งเป็นข้อซึ่งเป็นอันยุติไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว
อืม
เป็นการไต่สวนมูลฟ้องอย่างถูกต้องไต่สวน
ว่า เป็นการ ปิดปิดปิดเป็นข้อเท็จจริงที่ยุติแล้ว
อืม ครับ
อืม
แต่ไอคณะกรรมการสิทธิมนุษยโจรเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ออกผมไม่ทราบว่าออกออก
ออกมาสวนกันเลย
ออกมาหลังจากวันที่เจ็ดวันที่แปด
อ่า ออกสวนกัน
คุณเอาข้อเท็จจริงซึ่งศาลอาญามีคำวินิจฉัยเป็นอันยุติแล้ว
อืม
คุณไม่ใช้คุณไปใช้ข้อยุติข้อข้อเท็จปลอมข้อเท็จ
ไม่ใช่ ไปใช้เรียงความ คือที่ที่เขาเขียนเนี่ยแปดสิบกว่าหน้าเนี่ยนะ
อะไร
คือเรียงความเขียนเรียงความ
เรียงความ
ส่งครู
ไม่ผมผมอยากถามพรรคพวกเราหน่อยแล้วกันนะ
นะ
อ่า
อืม
เออระหว่างกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะซึ่งก็ตั้งขึ้นมาเนี่ยมีคนอยู่ไม่กี่คนหรอกนะ
ครับ อืม
แล้วก็ตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยกับศาลเนี่ยนะครับ
ฮะ
ตอนนี้เราจะเชื่อใคร
คือพี่
นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ย
คือมันไม่คือคือคือมันจะถามว่าต้องจะเชื่อต้องเชื่อ
เออ ต้องเชื่อศาล
ศาลเพราะ
อืม
นะฮะ
ว่าศาลเนี่ยมีคำวินิจฉัยเป็นข้อเท็จจริงนี้ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงในใดๆได้อีกแล้วเพราะว่าเป็นการเป็นการเพราะถ้าเกิดว่ามีการกระทำ
เออ ครับเขามีการไต่สวนมีอะไรทุกอย่างเรียบร้อย
คนที่ตายถ้ามีการสงสัยว่าคนนั้นตายจากเหตุวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยต้องมีการวินิจฉัยต้องมีการไต่สวนว่าคนนั้นตายจากเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
อืม
ไม่ผมกำลังจะบอกคุณมดแดงเนี่ยนะกับคุณเกษตรเนี่ย
ครับ
ในกรณีที่ออกมาแล้วสวนกับคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย
อืม
นะคำพูดนี้สวนกันนะฮะเขาไปกล่าวหามีคนชุดดำมี
ครับ
อ่า
การฆ่าเคออะไรซึ่งศาลบอกว่าไม่มีคือไม่มี
อืม
ไม่มีชายชุดดำไม่
หลักฐานไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีชายชุดดำไม่ปรากฏว่ามีชายชุดดำไม่ปรากฏว่ามีการใช้อาวุธสงคราม
นะฮะ อืม แล้ว อ่า อ่าอ่า
ไม่มีเขม่าวดินปืน
ไม่มีเขม่าวดินปืน
ไม่มีการเอามือ แล้วไอ้คำพูดของนางอมราเนี่ยรายงานฉบับนี้ซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวข้องทั้งนางอมรานะครับนายนิรันดร์นะครับรวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นนายสมชายหอมละออะไรต่างๆที่เป็นอนุกรรมการเนี่ย
อ่า อืม
ตอนนี้คุณกำลังผิด
ให้การเท็จ
ทำความผิดในข้อหาดูหมิ่นศาลหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่ามันได้ออกไปทางสื่อ
ครับ
คือศาลมีคำวินิจฉัยแล้วแล้ววินิจฉัยก่อนซึ่งคุณจะแถลงค่ะจะมีไอ
อ่า เออ ใช่
จะมีรายงานนี้ออกมา
จะมีรายงานชุดนี้ออกไป
แล้วคุณออกมาได้ไง
คือคือคือเรื่องเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ตามหลักกฎหมายนะฮะ
อ่า
รายงานหรืออะไรเป็นความคำความเห็นของ กรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย
อืม อืม
ถือเป็นเป็นเป็นหลักฐานเอาไปเป็น ข้อกฎหมายได้นะ
อ่าเป็นหลักฐาน
เอาไป
ครับคือเป็นหลักฐานไป
ได้พยานได้เป็นพยาน
ใช้ได้
ใช้ได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย
หลักฐานได้เนี่ย
พรรคประชาธิปัตย์ในสภา
พี่แต่ว่าคือ
ก็เอาไปใช้
คือเอาไปใช้ได้แต่ว่าศาลได้คำตัดสินสุดท้ายเนี่ยถูก
อ่า
ครับ
เอาไปเป็นพยานได้
อืม
แต่ว่าศาลได้มีคำวินิจฉัยออกมา
อืม
เรียบร้อยแล้ว
ก็นี่ไง
อ่าก็
ก็ตรงนี้ไงมันเกิดความสับสนไงคือ
มันไม่สับมันไม่สับพี่มันจะสับสนไม่ได้เพราะว่าจะต้องเชื่อ
อืม ก็นี่ฮะคือ
สุดท้ายแล้วศาลมีคำวินิจฉัยมาแล้ว
คือประชาชนนะฮะ คือตอนเนี้ย สิ่งที่เขาพยายามจะทำเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างเห็นชัดเจนว่า เริ่มสร้างความสับสนให้ครอบให้สังคม
อืม
อยู่ๆนะฮะ ศาลพิจารณาคดี หกศพวัดปทุม กรรมการสิทธิ์ส่งเข้ามา ซึ่ง พูดง่ายคือคนละทางเลย
อืม
นะกรรมการสิทธิ์บอกว่าผู้ชุมนุมเนี่ยผิดหมดเลย
อ่าผิด
อืม
รัฐบาลถูกถูกต้อง
อืม
เออ
ชอบธรรมอะไรหมดแล้ว นะครับแต่ศาลบอกว่า เนี่ยตามหลักฐานพยานหลักฐาน
อืม
ทั้งทั้งเอ่อทั้งคลิปประจักษ์พยานทั้งพยานบุคคล
ประจักษ์พยาน พยานวัตถุ
นะแล้วก็ไอการให้การของของไอตัวผู้ทำกระทำเองเนี่ย
ของ อ่า
คือผู้ที่ไปยิงเขาตายเนี่ยก็
เขาก็ให้การ
ให้การ สอดคล้องกันทั้งหมด ก็ก็ได้มาเป็นคำวินิจฉัยคำตัดสินของศาล
อืม
อ่า
ว่าเหตุการณ์ตายของหกศพพระปทุมเนี่ยเกิดจากอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
อย่างที่เราทราบกันแต่อยู่ๆ กรรมการสิทธิ์ไม่ใช่
เออ
เนี่ย
กำลังสิทธิ์ใหญ่กว่าศาลแล้วใช่ไหมตอนนี้
คราวนี้ อ่าคราวนี้เราก็ต้องมาถามไหมว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย
เออ
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ
ฮะ
ของรัฐธรรมนูญ
ครับ
กับศาล
อืม
นะครับหน่วยงานในการหน่วยหน่วยหน่วยของบ้านเมืองเนี่ยที่พิจารณาเกี่ยวกับความยุติธรรมเนี่ย
อืม
ใครหนักใครเบากว่ากัน
คือพี่เดี๋ยวก่อน
เนี่ยนะนี่คือเขาสร้างกระแสอย่างนี้เต้
ไม่แต่ว่าเราจะต้องคือ
แต่นี่เราเราต้องต้อง
เราเรา
ไม่
ชัดเจนไง
ต้องพูดตามความความ
ไม่ผมก็ต้องยืนโทษนะ
เออ
ชัดเจน
ครับผมต้องยืนยันตามความเป็นจริงตามตาม
ครับ
อ่า
ตามระบบนะ
อืม
กรรมการสิทธิ์เนี่ยมันจะพูดโทษนะครับจะพูดเท็จพูดจริงอะไรต่างๆเนี่ยคุณพูดไปเถอะ
อ่า
อืม
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนฟ้องร้องเร็วๆนี้ก็น่าจะมีคนไปฟ้องมันสักทีนะฮะ
อ่า
อืม
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณส่งออกมาเนี่ยผมถามคุณจริงๆคุณมีปัญญาทำให้ประชาชนเขาเชื่อคุณหรือเปล่า
อืม
แล้วในประเด็นที่สองคุณมีปัญญาใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยนะที่จะไปบังคับให้เกิดมีการกระทำตามความเห็นของคุณหรือเปล่าแต่ศาลมีนะครับ
อืม
อืม
นี่คือหลักการทั่วไป
ครับ
แล้วคือพี่คือแล้วแล้วมันเป็นมัน
ทุกวันนี้เป็นการเมืองสำหรับความเห็นผม
คือมันเป็นข้อเท็จจริงว่าคือเราจะคือศาลมีคำวินิจฉัยในกรณีนี้ออกมาแล้ว
ครับ อืมอืม
อืม
แล้ว เป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป
อืม อืม
แต่คณะกรรมการสิทธิ์จะต้องนำข้อเท็จจริงอันนี้ไปสรุป
ครับ อืม
แล้วคุณไปเอาข้อเท็จจริงซึ่งไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ใครมาเป็นพยานหลักฐานคุณไม่เคยพูดไม่เคยประกาศให้ประชาชนรู้
เออใช่ไม่ได้เปิดเผยด้วย
ไม่ได้เปิดเผย
ไม่เหมือนในศาลนะครับ
อ่า
ครับ
แล้ว
ศาลนี่เขาเขาต้องตรวจสอบหรือว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะทำการไต่สวนโดยเปิดเผย
คือต้องมีการเปิดเผย
แล้วผมจะเชื่อคุณได้ยังไงอ่ะ
ก็เขา ก็ก็คือเขาเขาเขาเขียนรายงาน
คุณก็มุบมิบทำกันเองอ่ะ
เขาเขียนรายงานไงก็
คือมันไม่ชอบคือหนึ่งอย่างที่พี่อย่างที่พี่บอกก็คือผมว่าหนึ่งคือหนึ่งคุณจะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ยัง
อ่า
สองคุณคุณจะต้องถูกผมจะผมนี่แหละครับในฐานะที่ผมเป็นผู้เสียหายโดยตรง
อืมอืม
อืม
ครับ
เพราะว่าผมถูกทั้งสอชออกหมายเรียก
อืมอืม
อืม
คือถือว่าเป็นบุกเข้าร่วมในการชุมนุมคนอื่นเนี่ย
อืมอืม
เนี่ย
อาจจะไม่มีข้อพยานพิสูจน์ผมมีพยานหลักฐานทั้งพยาน
ครับ
อืม
เอกสารของของรัฐ
อืม อืม
ครับ
ทั้งรูปภาพทั้งคลิปอะไรต่างๆนานามากมายแล้วคุณกล่าวหาผมว่าผม
อืม
อะไรนะการชุมนุมนั้นเป็นการชุมนุมที่ไม่สุจริตไม่ถูกต้องมีการใช้อาวุธสงครามแล้วก็มีชายชุดดำผมก็จะใช้ข้อเท็จจริงอันนี้นี่แหละครับ
ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามตามรัฐธรรมนูญอ่า อืม
ที่ศาลมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่หกสิงหาคมเนี่ย
เออ
ไปเป็นพยานหลักฐานว่าการชุมนุมเมื่อวันตั้งแต่วันที่สิบเมสิบเมษายนถึงสิบเก้าพฤษภาคมเป็นการชุมนุมซึ่งไม่มีชายชุดดำ
อืม
ไม่มีการใช้อาวุธ
อืม
และมันเป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลง
เป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ
ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้และเป็นพยานเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่จะ
อืม ฮะ
อืม
ต้องรับฟัง
เออ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็แสดงว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาเขาพยายามที่จะทำตนให้